สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเคยถูกว่าไม่น่ารักเหมือนลูกดาราคนอื่นส่องความน่ารักลูกสาว ลิฟท์ สุพจน์ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงหนุ่มที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่าง ลิฟท์ สุพจน์จันเจริญอดีตนักร้องคู่หูดูโออย่างลิฟออยซึ่งแม้ตอนนี้จะไม่มีผลงานเพลงออกมาให้ติดตามแต่ก็มีผลงานการแสดงออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ปังทั้งในจอและนอกจอเลยล่ะค่ะเพราะนอกจอก็ได้แต่งงานกับภรรยาสาวสวยหญิงนราวรรณนิรัติสัยและมีลูกด้วยกันคนหนึ่งนั่นก็คือน้องพราวซึ่งครอบครัวนี้ก็มักจะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ และในวันนี้เราก็มีภาพของน้องพราวมาฝากกันด้วยต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสุดๆแต่ก่อนหน้านี้ก็เจอผู้ใหญ่ไม่น่ารักด้วยเพราะภรรยาของลิฟเคยออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์หลังพาลูกสาวไปถ่ายบัตรประชาชนไว้ประมาณว่า ตอนที่กำลังทำบัตรมีคนที่เหมือนเจ้าหน้าที่พยายามจะชวนน้องคุยแต่น้องไม่ค่อยตอบเพราะเป็นเด็กขี้อายงานนี้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ได้พูดออกมาประมาณว่าถามไม่ค่อยตอบเลยไม่น่ารักเหมือนลูกของยุ้ยปัทมวรรณเขามูลคดี เรียกได้ว่าคำพูดเหล่านั้นทำเอาคุณแม่แทบจะเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่เลยล่ะค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องข่มใจไว้จนเสร็จเพราะรู้ดีว่าลูกของตัวเองเป็นยังไงและที่สำคัญคุณหมอหลายท่านก็เคยบอกว่าอย่าเอาลูกไปเทียบกับใคร แม้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าพนักงานคนนั้นคิดอะไรอยู่ถึงพูดออกมาแบบนี้เพราะถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะไม่ยอมก็ได้และคงไม่ออกมาโพสต์แชร์ประสบการณ์แค่นี้หรอกอาจจะได้โต้ตอบไปเลยด้วยซ้ำ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะคะเข้าใจดีว่าเวลาที่เด็กๆอายหรือไม่คุ้นชินก็จะไม่ค่อยตอบหรือพูดคุยอยู่แล้วยังไงก็อย่าไปเก็บมาใส่ใจนะคะเพราะน้องพาวนั้นน่ารักที่สุดในสายตาแฟนคลับแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะเพราะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบครอบครัวนี้ก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ Instagram ลิฟอะฮะของลิฟกันได้เลยเพราะหนุ่มคนนี้มักจะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นในครอบครัวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดรวมถึงมีการอัปเดตเกี่ยวกับผลงานใหม่ๆของตัวเองด้วยขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ